ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับ วันนี้ผมก็พามาดูสวนนะครับ หลังจากเริ่ม มีปริมาณฝนมากในปีนี้นะครับในช่วงต้นปีพร้อมกับช่วงที่ดอกทุเรียนออกนะครับ ปรากฏว่าส่งผล กระทบ กับปริมาณผลของทุเรียนนะครับก็ลดลงมากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับหลังจาก ฝนตกในปริมาณที่สูงมากนะครับทำให้ผลทุเรียนหลุดออกจากขั้วนะครับนี่นะครับเพื่อนเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็หล่นลงที่พื้นนะครับเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้นะครับ ที่พื้นก็จะเต็มไปด้วยลูกทุเรียนนะครับ สร้างความเสียหายให้กับ ผู้ปลูกทุเรียนนะครับซึ่งเป็นชาวสวนนะครับก็หวังไว้ว่าเป็น พืชที่จะสร้างรายได้นะครับแต่ปรากฏว่าปีนี้ คิดว่าไม่สามารถ สร้างรายได้ให้อย่างที่คาดการเอาไว้นะครับ เนื่องด้วยปริมาณน้ำฝนที่มากผิดปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างต้นทุเรียนของ ที่สวนผมเองนะครับก็มีลักษณะของทุเรียนแตกยอดอ่อนนะครับ นี่นะครับ ยอดอ่อน เยอะมากเลยนะครับ ด้วยปริมาณน้ำที่เยอะนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูเลยครับผลทุเรียนแทบจะไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็คงต้องรอฤดูต่อไปแล้วครับฤดูถัดไปนะครับ ผลกระทบจากฝนนะครับ ทุเรียนที่มีอยู่ก็ร่วงนะครับแตกยอดอ่อน มากมายเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คิดว่าค่อยสู้กันฤดูกาลใหม่นะครับ